ปลูกผักได้แม้ในพื้นที่จำกัด ปัจจุบันกระแสการดูแลสุขภาพและการเลือกรับประทานอาหารที่ปลอดสารเคมีเป็นที่นิยมอย่างมาก แล้วเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าอาหารจานนี้จะปลอดภัย ดังนั้นการหันมาปลูกผักไว้รับประทานเองในครัวเรือนจึงเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่ง ถึงแม้การใช้ชีวิตในเมืองที่มีพื้นที่จำกัดก็สามารถทำได้ไม่ยาก เพียงแค่มีบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงกับพื้นที่เพียงเล็กน้อยก็สามารถปลูกผักได้แล้ว โดยมีรูปแบบการปลูกสองแบบหลักๆ คือ ปลูกโดยใช้ดินที่อาจปลูกลงดินโดยตรง หรือปลูกในภาชนะเช่นกระถาง วัสดุเหลือใช้ต่างๆ รูปแบบของภาชนะที่ใช้จะต้องสมดุลกับความยาวของรากและลำต้นของผัก และจะต้องมีรูระบายน้ำเพื่อป้องกันรากเน่า และอีกวิธีก็คือ ปลูกโดยไม่ใช้ดิน ที่เรียกว่าไฮโดรโปนิก แต่อย่าลืมเติมออกซิเจนไปในตัวละลายด้วย ผักที่จะปลูกก็ให้ดูว่าสมาชิกในบ้านชอบรับประทานผักอะไรกัน หรืออะไรที่รับประทานกันบ่อยๆ สุดท้ายควรเก็บผักในช่วงเช้า เพื่อให้ได้ผักที่สด และหากยังไม่รับประทานก็ควรนำไปแช่ตู้เย็น อย่าวางโดนแดดเพราะจะทำให้ผักเหี่ยว ชีวิตในเมืองก็ปลูกผักที่สะอาดปลอดภัย ไร้สารเคมีไว้กินเองได้ ที่สำคัญยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกด้วย ห้าสิบ ปีกรมส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติกับเกษตรกรดุจญาติมิตร
กลับมาในช่วงที่สองของรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คุณผู้ชมคะเชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วการจะทำอะไรนะคะ มันมีมาตรฐานหมดเลยค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องของอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางกรมปศุสัตว์นะคะ มีเรื่องราวของมาตรฐานอาหารสัตว์เลี้ยงมาฝากกัน แต่ว่ามาตรฐานนี้เป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในช่วงของวิถีเกษตรเลยค่ะ ณ ปัจจุบัน สุนัขและแมวเปรียบเสมือนหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว อาหารจึงเป็นสิ่งที่เจ้าของพยายามเลือกสรรทั้งคุณภาพ และโภชนาการที่เหมาะสม เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสัตว์เลี้ยงที่ตนรัก ส่งผลให้ธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง มีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งภายในประเทศและการส่งออกต่างประเทศ กรมปศุสัตว์จึงได้มีการจัดตั้ง ศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร หรือ Pet Food Service Center ภายใต้สำนักพัฒนาระบบ และรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ขึ้นมา เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าอาหารสัตว์เลี้ยงภายในประเทศ และส่งเสริมการส่งออก ตลอดจนอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการแบบครบวงจร โดยกำกับดูแลด้านโภชนาการ การรับรองโรงงาน ดูแลกระบวนการผลิต ตลอดจนการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยง ให้มีคุณภาพและความปลอดภัย เป็นไปตามเงื่อนไขของประเทศไทย และประเทศคู่ค้า ซึ่งดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร ดูแลเกี่ยวกับอาหารสัตว์เลี้ยงของสุนัขและแมวเป็นหลัก โดยศูนย์ตั้งอยู่ที่กรมปศุสัตว์พญาไท กรุงเทพมหานคร ประกอบไปด้วย สี่ ส่วนงานได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายทะเบียนอาหารสัตว์เลี้ยง สอง ฝ่ายรับรองมาตรฐานด้านอาหารสัตว์เลี้ยง สาม ฝ่ายตรวจสอบมาตรฐานด้านอาหารสัตว์เลี้ยง และ สี่ ฝ่ายออกหนังสือรับรองสุขอนามัยอาหารสัตว์เลี้ยง ปัจจุบันนี้อาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงมีหลากหลายชนิดให้เลือกสรร และกว่าจะเป็นอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัยให้กับสัตว์เลี้ยงนั้น การดูแลทางโภชนาการก็เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ฝ่ายทะเบียนอาหารสัตว์เลี้ยง ศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร จึงมีหน้าที่กำกับดูแล ตั้งแต่การรับรองสูตรอาหาร เพื่อให้สัตว์เลี้ยงได้รับโภชนาการที่ตรงตามอายุหรือสายพันธุ์ ตลอดจนขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์เลี้ยงที่ได้คุณภาพทางโภชนาการสำหรับจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีโภชนาการครบถ้วน อาหารขบเคี้ยว หรืออาหารว่างสำหรับสัตว์เลี้ยง อาหารประกอบการรักษาโรค อาหารเสริม อาหารสัตว์สำเร็จรูป และสารผสมล่วงหน้าหรือ พรีมิกซ์ เพื่อให้มั่นใจว่าอาหารสัตว์เลี้ยงนั้นมีคุณภาพทางโภชนาการ และความปลอดภัย ส่งตรงถึงสัตว์เลี้ยงได้ โดยทางศูนย์มีการนำระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ ด้านอาหารสัตว์ หรือระบบที่เรียกว่า เอ็น เอส ดับเบิลยู มาใช้ในการยื่นเอกสารขอขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ ตลอดจนการชำระเงินแบบ e-payment และรับใบรับรองการขึ้นทะเบียน ผ่านระบบออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ทำให้การบริการมีความรวดเร็ว และทันสมัยมากยิ่งขึ้น ฝ่ายรับรองมาตรฐานด้านอาหารสัตว์เลี้ยง รับผิดชอบหน้าที่ในการรับรองมาตรฐาน จี เอช พี และ เอช เอ ซี ซี พี แก่ผู้ประกอบการ ทั้งที่จำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงภายในประเทศ และเพื่อการส่งออก การตรวจประเมินเพื่อการรับรอง ดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติ ควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงกฎระเบียบของประเทศคู่ค้าเป็นสำคัญ โดยจะพิจารณาการผลิตตลอดห่วงโซ่การผลิต ตั้งแต่แหล่งที่มาของวัตถุดิบ ระบบการผลิต การจัดเก็บ รวมไปถึงการขนส่งสินค้า เพื่อให้มั่นใจว่า อาหารสัตว์เลี้ยงนั้น ผลิตภายใต้ระบบที่มีมาตรฐาน และปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยง และด้วยแนวโน้มการเติบโตของตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงทั้งในและต่างประเทศ ทำให้ปัจจุบันมีผู้ประกอบการอาหารสัตว์เลี้ยง ขอรับการรับรองระบบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก และลดการใช้กระดาษ ผู้ประกอบการสามารถยื่นขอการรับรองระบบ จี เอช พี และ เอช เอ ซี ซี พี ได้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่นเดียวกับการยื่นขอขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์เลี้ยง ฝ่ายตรวจสอบมาตรฐานอาหารสัตว์เลี้ยง มีหน้าที่กำกับดูแลกระบวนการผลิตสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงเพื่อการส่งออก โดยมีสัตวแพทย์ประจำโรงงานผลิตอาหารสัตว์เลี้ยง เป็นผู้ควบคุมดูแล มีการตรวจสอบมาตรฐาน ตั้งแต่ขั้นตอนการรับวัตถุดิบ ส่วนผสม และภาชนะบรรจุที่นำมาใช้ โดยวัตถุดิบ ส่วนผสม และภาชนะบรรจุเมื่อมาถึงโรงงาน ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพอีกครั้ง ก่อนนำมาใช้ในการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยง กระบวนการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยง มีการควบคุมคุณภาพ ตั้งแต่กระบวนการผลิต มีการควบคุมอุณหภูมิและเวลาที่ใช้ในการฆ่าเชื้อให้เหมาะสม การเก็บรักษา การควบคุม และตรวจสอบฉลากผลิตภัณฑ์ ตลอดจนการขนส่งภายใต้มาตรฐานระบบ จี เอช พี และ เอช เอ ซี ซี พี โดยต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของประเทศไทย และประเทศคู่ค้า นอกจากนี้การผลิตอาหารสัตว์เลี้ยง ยังต้องสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่รับวัตถุดิบต้นทาง กระบวนการผลิต ตลอดจนถึงการขนส่ง เพื่อให้มั่นใจว่าอาหารสัตว์เลี้ยงจากโรงงานผลิตอาหารสัตว์นั้น มีคุณภาพและปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยง และสำหรับการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยง ศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร มีการออกใบรับรองสุขอนามัยอาหารสัตว์เลี้ยง Health Certificate สำหรับการส่งออกให้กับทางผู้ประกอบการ โดยฝ่ายออกหนังสือรับรองสุขอนามัยอาหารสัตว์เลี้ยง เป็นผู้ดูแล มีการควบคุมอย่างเคร่งครัด ให้เป็นไปตามข้อกำหนดของประเทศคู่ค้า เพื่อสร้างความมั่นใจว่า อาหารสัตว์เลี้ยงที่ทำการส่งออกได้มาตรฐาน มีความปลอดภัย ทางด้านสุขอนามัย เป็นไปตามมาตรฐานสากล โดยในการออกใบรับรองสุขอนามัยอาหารสัตว์เลี้ยง ได้เริ่มมีการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ลดขั้นตอน ลดการใช้กระดาษ และเพิ่มความรวดเร็วให้แก่ประชาชนผู้ใช้บริการมากขึ้น โดยปัจจุบันได้มีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการออกใบรับรองสุขอนามัยอาหารสัตว์เลี้ยง เพื่อส่งออกไปยังสหภาพยุโรปเรียบร้อยแล้ว ที่ผ่านมาอาหารสัตว์เลี้ยงมีมูลค่าการส่งออกมากกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยสามารถส่งออกอาหารสัตว์ไปยังหลายประเทศทั่วโลก และมีแนวโน้มที่จะเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร ภายใต้สำนักพัฒนาระบบ และรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ จึงเป็นอีกหน่วยงานสำคัญในการผลักดัน และส่งเสริมธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงของประเทศไทย ให้พัฒนาและเติบโตไปสู่ตลาดโลกได้มากยิ่งขึ้น ติดต่อสอบถามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เมื่อเราเริ่มต้นนะคะด้วยอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพมาตรฐานสัตว์ที่เลี้ยงก็มีคุณภาพมาตรฐานและเมื่อนำไปขายจำหน่ายจริงๆก็จะมีราคาซึ่งตลาดก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็ต้องการด้วยนะคะส่วนในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องราวของการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่จะเป็นที่ไหนอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวมาชมด้วยกันค่ะ
หัวใจ เกษตร